สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก ATFX นะครับ วันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์สุดท้ายนะวันที่เรา จะเจอกับข่าวแดงนะเยอะแยะมากมายนะครับนะ recap เมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานข่าวที่ ต้องจับตาดูก็คือเรื่องของนโยบายทางการเงินของสวิสนะครับ แล้วก็นโยบายทางการเงินของธนาคารกลางของอังกฤษ แล้วก็ช่วง ค่ำๆเป็นข่าวเกี่ยวกับ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ นะของอเมริกาก่อนที่จะประกาศออกมาตัวเลขนะครับ ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ย เพิ่มลดลงกว่าตัวเลขก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลดลงจากตัวเลขคาดการณ์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวเลขคาดการณ์ออกมา 198,000 นะครับ แต่ว่าตัวเลขที่ออกมาจริงๆก็คือ 191,000 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็นโยบายทางการเงินของ ธนาคารกลางอังกฤษนะครับ ธนาคารกลางอังกฤษมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับ 0.25% นะครับ หรือว่า 25 basis point นะครับ ตามคาดเลยนะครับ แต่ว่านะครับมีมตินะครับ 7-2 นั่นเองนะ ยังมี 2 คนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ อีก 2 คนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้ คงเรทไว้นะครับนะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะ แต่อีก 7 คนนะมีมติให้ขึ้นนะครับ ทีนี้ครับ BOE เนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 ติดต่อกันแล้วนะครับ หลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อนะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นถึง 10.4% ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะอันนี้เป็นเทียบรายปีเลยนะครับ แล้วก็การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้นะครับ ในรายงานนะครับมีการรายงานว่าอาจจะนะครับมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้อีก 2 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ เมื่อเทียบกันกับเฟดเมื่อวานนี้เหมือนกันเฟดเมื่อวานนี้ก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมครับ แต่ว่าคาดการณ์ออกมาคือเฟดจะมีการ เพิ่มอัตราดอกเบี้ยอีกประมาณ 1 ครั้งนะครับในปีนี้นะแต่ว่านักลงทุนคาดว่า BOE เนี่ยจะขึ้นอีก 2 ครั้งโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายเหมือนกันนะนอกจาก BOE แล้วช่วงบ่ายเป็นของ ธนาคารกลางสวิสนะครับธนาคารกลางสวิสก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ 0.5% นะถึงแม้ว่าจะเจอมรสุมในเรื่องของเครดิตสวิสนะครับธนาคารกลางสวิส มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาสู่ระดับ 1.5% แล้วนะครับในการประชุมของเมื่อวานนี้นะครับ เป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันครั้งที่ 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งขอบเขตหรือว่ากรอบการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่นักลงทุนคาดการไว้นะครับของธนาคารสวิสเนี่ยจะอยู่ที่ระดับไม่เกิน 2% นั่นเองนะตอนนี้คือ 1.5 แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเงินเฟ้อนะครับของสวิสเนี่ยปรับตัวขึ้นมา 3.4% ในเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกันนะเมื่อเทียบรายปีนะสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับ นี่ก็เป็น ก่อนหน้านี้นะครับนะธนาคารกลางของสวิตเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณว่าจะมีการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะเนื่องจากว่าแรงกดดันของเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่นะครับคือมันไม่อาจปฏิเสธได้ครับว่าเงินเฟ้อมันจะสูงขึ้นเนื่องจากว่าสวิตเนี่ยมีการนำเข้านะสินค้านะครับ บริโภคนะอุปโภคบริโภคเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ส่วนการส่งออกของสวิตเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นการส่งออกสินค้ามูลค่าสูงนะครับอย่างเช่นพวกนาฬิกานั่นเองนะครับพวกเครื่องจักรทั้งหลาย นะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วอีกอันนึงครับที่เป็นข่าวที่ผู้คนให้ความสนใจในตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการปล่อยสินเชื่อนะครับให้กับเครดิตสวิสนั่นเองนะฮะที่มีวงเงินนะสูงถึง 50,000 ล้านสวิสฟรังก์หรือว่า 5.53 ล้านนะครับ 53,000 ล้านดอลลาร์นะไม่ใช่53,000 ล้าน 53,000 ล้านก็เท่ากันนะครับนะ53,000 ล้านดอลลาร์นะครับที่ธนาคารกลางสวิสเนี่ยปล่อยเครดิตเงินกู้ออกไปนะหลังจากที่ UBS เนี่ยเข้ามาซื้อเครดิตสวิสไปนะครับ ข่าวถัดมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของทองคำครับนักวิเคราะห์คาดว่าทองคำน่าจะมีการปรับตัวทำ new high ขึ้นในเร็วๆนี้นะครับซึ่งคาดการณ์นี้นะครับมาจากคุณทีน่าเถิงนะครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จากบริษัทด้านการเงินนะครับ CMC Market นะครับ บอกว่าถ้าเกิดว่าเฟดนะครับนะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะอาจจะทำให้ราคาทองคำเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะฮะเนื่องจากว่าการลดลงของค่าเงินนั่นเองโดยที่เขาคาดการณ์ครับว่าการซื้อขายทองคำเนี่ยจะอยู่ระหว่าง 2,500 ถึง 2,600 ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับอยู่ที่ ราวๆ 1,989 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 2,500 ก็ยังอีกไกลนะครับแล้วก็ช่วงเวลาในช่วงปีนี้นะครับเดือนนี้ยังเพิ่งเดือนที่3เท่านั้นเองนะเหลือเวลาถึง9เดือนนะราคาทองคำอาจจะขยับไปสู่ระดับ 2,500 เหรียญได้นั่นเองนะครับ นี่ก็ระวังให้ดีนะเพราะนั้นเนี่ยขาขึ้นกำลังมานะครับใครที่ short ไว้นะครับก็ อย่าลืมนะปรับตัว Money Management ให้ดีนะครับข่าวถัดมาเป็นข่าวเกี่ยวกับ น้ำมันนะครับน้ำมันเนี่ยนะครับ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะในช่วงวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับแล้วก็ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับนะเรียกได้ว่าเป็น V shape เลยนะครับ โดยที่มีการปรับตัวลดลงมานะครับกว่า 2% นะโดยที่เวสเท็กซัสนะครับหรือว่า WTI นะครับมีการปรับตัวมาหยุดที่ราคา 69.96 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับซึ่งต่ำกว่า แนวรับที่มีนัยสำคัญนะที่ 70 ดอลลาร์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังไม่มี สัญญาณใดๆนะจากกลุ่ม OPEC OPEC Plus นะครับว่าพอราคาเนี่ยร่วงลงมา ต่ำสุดในรอบ 15 เดือนแล้วนะครับจะมีการลดกำลังการผลิตอีกหรือเปล่านะครับซึ่งเราจะได้รับคำตอบครับก็คือจะมี การประชุมนะครับ OPEC Plus เนี่ยนะครับในวันที่ 3 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับนะถ้าเกิดว่า demand ยังไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วกำลังการผลิตยังคงเท่าเดิมอยู่แบบนี้นะครับ อาจจะเป็นปัจจัยกดดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยนะมีโอกาสที่จะต่ำลงไปได้อีกนั่นเองนะครับนะถ้าเกิดว่าเราสังเกตตัวของราคาน้ำมันจริงๆนะครับ ตัวราคาน้ำมันเนี่ยมีการ swing up ขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก่อนที่จะร่วงลงมา 2% เมื่อวานนี้นะครับ นะครับ จากตัวเลขที่มันออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ก็มีกลุ่มประเทศสมาชิกนะครับเริ่มออกมา เย้ยวๆแล้วนะครับ ว่าจะต้องมีการจัดการกับ ราคาที่ตกต่ำนะ ของน้ำมันนะครับ เนื่องจากว่า demand ในการซื้อนะครับมันอาจจะไม่เพียงพอต่อน้ำมันที่ผลิตออกมาแล้วเข้าสู่ในระบบคลังนั่นเองนะครับ ข่าวถัดมานะครับเป็นข่าวสุดท้ายนะครับ ข่าวสุดท้ายในวันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ เดินทางนะครับไป เยี่ยมนะครับไปเยี่ยม รัสเซียนะครับ เป็นจำนวน 2 วันด้วยกันนะครับ ก็คือวันที่ 20 กับวันที่ 21 มีนาคมที่ถึงนี้นะครับ สรุปนะครับมีการลงนามในใบประกาศสำคัญ 2 ฉบับด้วยกันนะครับ โดยที่ 2 ฉบับนี้นะครับ สรุปใจความออกมาได้ก็คือเป็นความร่วมมือ 3 ด้านด้วยกันนะครับ 1 คือ ด้านความมั่นคงและกองทัพนะครับ 2 คือด้านพลังงาน และก็ 3 คือด้านเศรษฐกิจนะครับ โดยที่ความมั่นคงนะครับและกองทัพนะครับนะบอกว่าทั้ง2ประเทศนะครับจะ <coughs> ทำการสนับสนุนนะครับ เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ แล้วก็มีการจัดการซ้อมรบร่วมกันนะครับนะเพื่อกระชับความสัมพันธ์นะครับ ความร่วมมือด้านพลังงานนะครับ แน่นอนว่ารัสเซียนะครับ ถูกคว่ำบาตรจากทางฝั่งชาติตะวันตกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนทางในการระบายนะครับ อุปทาน ทางด้านพลังงานของตัวเองนะครับ ก็คือเป็นการขายให้กับทางฝั่งของจีนนั่นเองนะครับ ที่ตอนนี้นะครับ demand ด้านพลังงานของจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจครับ ณ ปัจจุบันนะครับนะรัสเซีย พยายามที่จะเนื่องจากอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรนะครับ รัสเซียพยายามที่จะระบายนะครับทรัพยากรที่ตัวเองผลิตออกมานะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ความร่วมมือนะความร่วมมือทางด้านทางเศรษฐกิจนะคร่าวๆนะครับ ก็คือ เนื้อแล้วก็ธัญพืชบางส่วนนะที่ถูกผลิตขึ้นในรัสเซียนะครับ จะถูกนำไปจัดจำหน่ายที่ จีนนั่นเองนะครับ นี่ก็ เป็นการลงนามใน2ฉบับนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดชัดเจนครับว่าสินค้าชนิดไหนบ้าง เนื้อชนิดไหนนะครับธัญพืชชนิดไหนจำนวนเท่าไหร่ ที่จะถูกนำส่งออกไปขายที่จีนนะครับ แล้วก็จีนได้ประโยชน์ด้านไหนบ้าง นอกจากการเป็นผู้ผลิตผู้รับซื้อเข้ามานะครับผู้รับซื้อเข้ามาจากทางฝั่งรัสเซียนะจีนได้ผลประโยชน์ทางด้านไหนบ้างนะครับ อันนี้อาจจะต้องติดตามรายละเอียดเพิ่มนั่นเองนะครับ สุดท้ายครับวันนี้นะข่าวที่เราจะต้อง ข่าวที่เราจะต้องให้ความสนใจจริงๆก็ทั้งวันเลยนะครับนะเป็นเรื่องของดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อนะครับทั้งภาคการผลิตและก็บริการนะครับจะมีอยู่2โซนด้วยกันที่ประกาศในวันนี้นะครับเป็น ของทางฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็ทางฝั่งของอเมริกานั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่บ่าย3นะ15นะครับนะดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการของ ฝรั่งเศสนะครับเยอรมันนะครับแล้วก็ยูโรโซนทั้งหมดนะครับยาวมาจนถึงช่วง4โมงเย็นนะครับแล้วก็4โมงครึ่งนะครับจะเป็นของฝั่งสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Euro Summit ด้วยนะครับการประชุม สหภาพยุโรปนะครับตอนทุ่มครึ่งนะครับนะเป็นยอดค้าปลีกนะครับของแคนาดานะครับแล้วก็ยอดออเดอร์การสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับซึ่งสินค้าคงทนเนี่ยเทียบรายเดือนนะครับ จะเป็นสินค้าจำพวกที่บุบสลายยากนะครับอย่างเช่นรถยนต์นะครับรถยนต์สินเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตอน สองทุ่ม45 ครับก็จะเป็นการประกาศ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อของอเมริกานั่นเองนะทั้งของ ฝั่งการผลิตแล้วก็การบริการนั่นเองนะครับตัวเลขทั้งหมดถ้าเกิดว่าเราสแกนดูเร็วๆนะครับตัวเลขทั้งหมดจะออกมาดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดตัวเลขออกมา เท่ากับหรือมากกว่าคาดการณ์นะครับก็จะส่งผลเป็นปัจจัยบวกให้กับ คู่สกุลเงินยูโรนั่นเองนะยูโรทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คู่สกุลเงินปอนด์ก็ถูกคาดการณ์ออกมาว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะนั้นนะครับ ช่วงบ่ายความผันผวนของทางฝั่งยุโรปก็จะเยอะขึ้นนะส่งมีปัจจัยบวกเพิ่มเข้ามานะอาจจะทำให้คู่สกุลเงินเหล่านี้นะครับปรับตัว แข็งค่าขึ้นมาได้นะครับแล้วก็พอเป็นภาคบ่ายหรือว่าภาคค่ำนะของบ้านเรานะครับช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับ ตัวเลขที่คาดการณ์ออกมาของทางฝั่งอเมริกาก็จะแย่ลงอาจจะส่งเสริมนะให้ราคาเนี่ยวิ่งไปในทิศทางเดียวกันทั้งวันนั่นเองนะครับเพราะนั้นนะครับ ถ้าหากว่า ช่วงบ่ายนี้นะครับราคาวิ่งไปในทิศทางไหนนะครับก็แนะนำว่าช่วงเย็นนะครับก็ให้ follow ไปตามทิศทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับการสรุปข่าวจาก ATFX นะครับประจำวันศุกร์ที่24นะฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับวันนี้เราต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ